สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆครับ นี่ฮะหกล้อก็ได้ปีกมาแล้ว เดี๋ยวจับดูก่อนร้อนไหม ไม่ร้อนครับเชื่อมนานแล้ว ยาวกระบะยาว4 เมตรครับ ยาว4 เมตรกว้างเท่าไหร่ กว้างเท่าไหร่กว้างเท่าไหร่เดี๋ยวหาตลับเมตรก่อนเดี๋ยวจะวัดให้ดูครับ นี่ ดึง ดึง อู้2 เมตร 10นี่อ่ะ โอ้ใหญ่เลย นี่เธอรถพ่วงเลย ติดต่อพ่วงมาเลย นี่เวงทมดูนี้เธอพ่วงมันนะนี่ แล้วมันเป็นหกล้อพ่วงไปเลย นี่ครับ เหล็กเชื่อม แต่ไปครับเดี๋ยวก็ไล่เชื่อมทีหลังอะ กระบอกก็วางเรียบร้อยครับ นี่เก็บของอีกแล้วช่าง เลิกงานอีกแล้ว เอ๊ะมาถึงก็ช่างก็เลิกงานอีกแล้ว โอ้ทำหายแล้วครับ นี่ได้หกเหลี่ยมเลยขายกมัน เงาแพ็ก เราเลยวะ ร้อนไหมโอ้ยร้อนวะ ไม่ร้อนเลยเพ่งจับดูอ่ะ แน่ไม่เชื่ออีกมันไม่ร้อนเลย
รุ่นใหม่ล่าสุด เป็นแบบนี้ รุ่นใหม่ล่าสุด ออกแบบด้วยช่างชาญ นะ บ้านทุ่ง รุ่นใหม่ล่าสุด
แต่ลืมเจ๊ไปเลยนะ
ช่างชาญกระดาษคอ
วนไปดู
เกียร์นั่นใหม่
ได้
จะปลายทำไมวันนี้เราเลย
ก็ว่าอัดย้อนเห็นอยู่หลังนี้
เมื่อไร
เป็นเหยียดอันแข็ง
เนี่ยดูปลา
ตอนก่อนมือเกียร์นะ
อ๋อเฮ้ยรู้รอบนี่ไงนี่ มือรถแตนต่อ
จากที่ยิ่งว่ะ
โอ้ยช่างสีไม่มาเลยใส่เมา ใส่เมาค้าง เนี่ยทำสีสองคันเลยพร้อมกันเลย อันนี้แบบธรรมดาครับมาคันนี้แบบดำอ่ะ มือมันยังไม่ได้แก้เลย คันนี้เหลืออยู่โป๊สีเหลืองครับ คันนี้โป๊สีเหลืองไปมั่งแล้วเกือบเสร็จแล้วเนี่ย แต่ช่างไม่มาครับช่างเกงานครับช่างสีครับ โอ้ยางมาส่งแล้วนี่6 เส้น โอ้ย8 เส้นว่า6 เส้น เนี่ยจะได้เปลี่ยน คันนี้สักทีครับนี่ ก็เปลี่ยนยางลูกค้ามาขับไปบ้านแล้วเนี่ย มันเสร็จหมดแล้ว ตัวนี้ก็มีอยู่2 คันครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดำอะ โอ้คันนี้ก็ใกล้จะจบแล้ว เดี๋ยวนะวนดูหน่อย เฮ้ย เอ้ามันเสร็จแล้วนี่วะ นี่ครับเสร็จแล้วครับนะ แต่เจียลากไปทำสีนะครับ ไม่นานครับไม่นานครับตัวนี้ประมาณ อาทิตย์หนึ่งพอดีครับคันนี้ ประมาณนั้นแหละ 6-7 วันน่ะ นี่ก็ ฝาท้ายนี่ก็มีเหล็ก มี โซ่เกี่ยวเลยครับขอเกี่ยวมีขอเกี่ยว นี่เกียร์2 ตัวนี่ก็ ลำดับต่อไปก็ จะลากเชสซีข้างนอกนะฮะมาขึ้น ใหม่ครับ ก็ตอนนั้นเสร็จแล้วเนาะ2 ขวด เหล้าขาวพร้อม เนี่ย จะดันตัวคันเชสซีตัวเนี้ยเข้าไปข้างใน เขาไปขึ้นใหม่ครับ แล้วมันจะมีไอ้เชสซี6 ล้อเล็กด้วยครับอยู่ข้างหลังนั่นน่ะ เอาไปขึ้นด้วยฮะ อันนี้ล้างอัดฉีดแล้วนะครับ แต่ที่มันเห็นแดงๆนั้นเป็นสนิมเก่าครับไม่เป็นไรครับ โอ้ ละขวดเลยนาซาซองชัน นาซาซองชัน
เออเขา
กินกล้วยดีกว่าเว้ย กินเหล้าไม่เป็นกินกล้วยดีกว่า กล้วยกล้วย
เตะมันเนียงนู่น
สาวขับรถบด
คุ้มแจคุ้ม รถพวกนี้ว่าอย่างไงนี่
แม่น่ะ ไปดูเชสซีไอ้6 ล้อเล็กนี่ครับ ที่ FC ถามหารถ ยังไงก็เปิดข้างอ่ะที่ขายกาแฟอ่ะ ที่เปิดข้างฝั่งนี้เปิดข้างฝั่งนี้เป็นรถขายของอ่ะ นี่ครับเชสซีตัวนี้น่าจะเหมาะมากเลยอ่ะ มันเป็นเชสซี6ล้อเล็กแล้วมันยาวเสมอกันเลยครับนี่ แจ่มเลยครับโอ้ไม่สูงมากฮะ ใส่ล้อตัวนี้ ล้อหลังอาจจะเล็กกว่าล้อหน้าครับแต่มันมาอย่างเงี้ยครับ ใหม่ๆมันก็เป็นอย่างนี้ครับ ล้อหน้าจะใหญ่กว่าล้อเล็ก โอ้เหมาะเลยครับ ถ้า FC เอาแบบนั้นจริงๆเนี่ยโอ้โหคันนี้สุดยอดเลย รถอีแตนขายกาแฟโอ้โหแจ่ม แต่นี้ก็เอามาซ่อมนิดหน่อยอ่ะ นี่เขาเงียบแล้วครับช่างก็นั่นแหละข้างหน้าร้านนู่น นั่งกระดกเบียร์กันอยู่ข้างหน้าร้านครับ เป็นเวลาเลิกงานแล้วครับ คันนี้ก็ อีกไม่นานครับ ได้เห็นกระบะ แข็งแกร่งแน่นอนครับ คานยกมันตัวนี้ก็เป็นคานยกมันทรงใหม่กันนี่ ทรงใหม่ครับมีเหลี่ยมด้วยมีเหลี่ยมด้วยก็สวยดีครับ ก็พรุ่งนี้ช่างสีน่าจะมาครับผม น่าจะพรุ่งนี้ก็น่าจะโป๊คันนี้เสร็จ โป๊คันนี้ต่อ ได้ขัดพร้อมกันเลยเนี่ย โอ้ก็ถอดล้อจริงออก ล้อจริงออก ใส่ล้อเล็กนี่โอ้โหดูก้นกระดกเลยครับ สูงสูงสูง แต่ถ้าใส่ล้อจริงเนี่ยล้อใหญ่นั่นน่ะ ก้นจะกระดกนิดนึงครับ นี่ครับประมาณนี้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ